เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Monster Review นะครับผมน้องคาวเกิลมืดนะครับหรือว่าน้องแคสซี่นั่นเองนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับพี่ตัวนี้มันมีในเกมด้วยเหรอแล้วมันหาจากไหนได้บ้างนะครับผมบอกกันเลยว่าตัวนี้เป็น monster สามดาวนะซึ่งถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอยากลองเล่นดูก็นี่เลยครับผมร้านค้านะครับหรือใครจะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะมาที่เหรียญโบราณนะครับผมเนาะอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อหรอซื้อไว้ก่อนแล้วกันนะฮะปึ๊บ ก็จะมีอยู่เท่าไหร่ยังไม่ได้กดรับเนาะนี่ครับผมก็จะมีในส่วนของเจ้าชาดูคอธาตุไฟนะครับ เอ่อแวมไพร์ลอร์ดเนาะอีฟิแสงนะครับแล้วนี่เลยครับผมน้องอยู่ตรงนี้นะครับก็ใช้ทั้งหมดนะครับ ซื้อ ครั้งหนึ่งสิบชิ้นก็ต้องซื้อทั้งหมดสี่ครั้งนะครับครั้งละยี่สิบห้าก็หนึ่งร้อยเหรียญพอดีนะครับผมนี่นะใครชื่นชอบก็มาซื้อไว้เนาะ สามารถใช้คาวเกิล ธาตุแสงอัพได้นะเรียกว่าคาวเกิลแสงอัพง่ายสุดแล้วเพราะว่าธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับจะต้องซื้อในร้านค้ากิวนะส่วนธาตุมืดซื้อเมื่อตะกี้นี่นะครับร้านค้าเหรียญโบราณเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่าเนาะตัวนี้เป็น monster สามดาวสายโจมตีนะครับนะเลเวลสี่สิบนะ base เอช พี แปดพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ Attack เจ็ดร้อยหกสิบเก้า Defense สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ Speed หนึ่งร้อยสองนะครับก็ถือว่า stat โดยรวมนะก็ตาม monster สามดาวเลยครับสายโจมตีค่อนข้างค่อนข้างที่จะบางนะฮะ มาดู skill กันบ้างครับผม skill นะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการยิงสามครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเร็วในการโจมตีลงสอง turn นะครับก็เรียกว่าตีสามครั้งเนาะมีโอกาส สามสิบ ที่จะทำให้ศัตรูติด slow นะครับอัพเต็มก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดติด slow ในท่านี้แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แค่ติด slow นะ skill ที่สองนะครับผมก็จะเป็นโจมตีฝ่ายศัตรูที่อยู่รอบด้านสองครั้งนะครับการโจมตีแต่ละครั้งจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรูออกนะครับและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องสอง turn นะครับเรียกว่า skill สองเนี่ยทีเด็ดเลยนะทุกคนนะสามารถนะครับลบ buff ได้ด้วยแล้วก็ ติดพิษได้ด้วยนะครับค่อนข้างแจ่มเลยนะ อัพเต็มนะครับ cooldown เหลือแค่สาม turn แต่ว่านะ เอ่อมันตีสองครั้งก็จริงนะครับแต่มันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้นเนี่ยท่านี้นะครับด้วยความที่มันเป็น monster สองดาวเนาะไอ้สามดาวเนาะก็ตีสองครั้งก็จริงนะครับแต่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะลบ buff ไม่หมดนะโดยเฉพาะท่านี้แล้วก็ใครที่จะเล่นสายลบ buff เนี่ยก็คือต้องทำแม่นค่อนข้างเยอะนะครับผมเชียร์ว่าคุณไปเล่นตัวลบ buff ตัวอื่นดีกว่านะครับผม skill นี้ไว้แจกพิษพอนะ skill ที่สามนะครับเป็นการยิงด้วยกระสุนต้องห้ามนะแล้วก็สร้างความเสียหายโดยไม่สนเอฟเฟกต์นะครับลดความเสียหายใดๆเนาะก็คือ ท่านี้จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับสามารถตีทะลุ buff อมตะได้อย่างเช่นฤทธิ์แสงใครเคยเจอฤทธิ์แสงมั้งเวลาเลือดมันน้อยแล้วมันสร้างโล่ขึ้นมาไอ้ ไอ้ buff อันนั้นนะทุกคนนะไอ้ buff อมตะมันนะครับอันนี้ตีทะลุนะ นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราตีคีใช่ไหมก็จะเพิ่มความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าท่านี้เป็นท่าหากินที่แบบ skill เป้าเดียวที่แบบโคตรแรงเลยฮะ อัพเต็ม cooldown แล้วก็สาม turn เนาะ แล้ว monster สามดาวตัวนี้นะครับมี leader ด้วยก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ในทีม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ rune ถ้าใครอยากเอาแรงก็ใส่เป็นนี่เลยครับผม โทสะแล้วก็ดาบนะครับวันนี้ผมเอา rune ที่ดีที่สุดของผมเลยนะที่อยู่ในโจ๊กลมนะมาใส่ให้น้องนะก็ stat ก็เลยจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะ cri rate ร้อยนะแต่ speed ค่อนข้างช้านะครับ กรณีที่ speed speed ช้าเนี่ยเราสามารถเล่น combo อ่าเป็น ได้หลากหลาย combo นะเพื่อนๆนะก็จะมีเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะก็คือ combo ลบ buff โยน turn นะเกาะแตกนะฮะ ก็บอลแสงการูด้าน้ำได้นะแล้วตัวนี้การูด้าน้ำก็โยนให้นะครับแล้วเราก็ยิงเปี้ยงเข้าไปนะประมาณนั้นเนาะ artifact นะครับก็ใส่เป็น เอ่อ artifact นะครับ artifact เนี่ยถ้าเราจะเอาเน้น skill สองด้วยนะเราก็ใส่เป็นนะครับในส่วนของ skill สองแม่นยำนะครับผมจะได้ช่วยเนาะลบ buff ได้ด้วยแล้วก็ติดพิษได้ดีขึ้นนะครับหรือใครอยากแรงๆไปเลยนี่ damage แรงตาม attack นะครับผมเนาะแล้วก็ เอ่อ crit damage นะเป้าเดี่ยวในทีมของตนนะก็จะทำให้ยิงแรงเปรี้ยงปร้างเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ combo นะสมมติว่านะครับสมมติว่าเพื่อนๆไปลองเล่นในกิลแล้วกันนะไปลองเล่นในกิลนะผมขอ ยกตัวอย่างนะครับสมมติบ้านผมแล้วกันเนาะสมมติว่าผมจะเข้าบ้านนี้ใช่ไหมถ้าใครมีบอลแสงนะครับตัวนี้เป็น monster ที่เคยแจกแล้วนะแต่ว่าผมไม่ก็ไม่ได้ทำ combo ไว้เล่นนะครับเนื่องจาก rune swift ผมค่อนข้างน้อยเนาะ อ่ะเราอาจจะเล่นบอลแสงนะครับผมก็คือลบ buff เกาะแตกนะครับแล้วก็ คาวเกิลนะครับผมคาวเกิลมืดเนาะ นะครับคาวเกิลมืด แล้วก็การูด้านะครับผมอ่ะการูด้าน้ำนะครับนี่เลยเพื่อนๆ การูด้าน้ำแป๊บหนึ่งนะ <laughs> หาไม่เจอนะครับ อ่ะหลักการก็คือนะ น้องบอลออกก่อนนะครับแล้วก็การูด้าโยน turn นะการูด้าผมร้อยแปดสิบนะครับ น้องบอลผมร้อยสามสิบสามใช่ไหม อ๋อ ลืมไปทุกคนเอาไม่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  เราจัด rune ตรงนี้ได้เลยนี่ใช่ไหมแต่ว่านะครับ เดี๋ยว ผมเอา rune โยนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะจะได้แบบว่าเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมโยก rune แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ธาตุแสงนะครับหาไม่เจอ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ธาตุมืดเนาะธาตุมืดก็จะเป็นพินมืดนะครับ พินมืด อ่ะอันนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะเวลาที่เราจะย้าย rune นะครับเพื่อนๆนะ ก็ให้เรานะครับผมไปที่ rune ที่เราต้องการเลือกนะครับเอาไปใส่อีกตัวนึงเนาะอ่ะสมมุติว่าผมจะเอาเซตนี้นะครับ ผมก็กดที่จัดการ rune นี่แหละเหมือนเราจะมาแก้ไข rune แล้วก็จิ้มไปที่หน้า monster นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะแล้วก็ไปใส่ monster ที่เราต้องการนะครับผมมันก็จะไปให้ประมาณนี้เนาะแต่ว่าบอลแสงอ่ะแม่นควรเยอะนิดนึงนะครับเผื่อกรณีที่มันลบไม่ติดนะ ผมไปลองให้ดูนะทุกคนนะ แล้วก็บ้านสมาชิกนะครับ เอาบ้าน บ้านผมนี่แหละนะ แล้วก็บอลแสงนะครับผม กาดูการูด้าน้ำนะครับผม แล้วก็น้อง เราจะเลี้ยง speed ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะไปเดี๋ยวไปรับชมกันไงครับผมว่ายิงแรงหรือเปล่านะครับ ยิงได้ประมาณไหนบ้างเนาะ อ่ะมาถึงแล้วนะครับ เราก็เปิดกรอบแบบนี้เข้าไปครับ ปึ้ง โอ้โห ขออภัยครับ ลืมไปว่าบ้านผมมันโหดทุกคนนะฮะ บ้านผมมันค่อนข้างโหดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละครับ <laughs> ไม่ทันนะทุกคนนะ เพื่อนๆเลยรู้ความลับกันหมดเลยนะว่าถ้าเกิดใครมาเข้ามาบ้านเนี่ยนะ มันเร็วนี่หว่า เออ ทั้งๆที่ไม่มี lead speed นะครับ ไปไหนแล้ว อ่ะนะครับไปเราไปดูบ้านนี้กันดีกว่า บ้านนี้น่าจะเรียบร้อย น่าจะเสร็จเรานะฮะ หรือใครอยากได้ damage แรงขึ้นนะ ก็เอา ในส่วนของ น้องคาวเกิลนะเป็น lead ได้นะ เอาผมยิงธาตุไฟก่อนแล้วกันนะครับ แรงไหมทุกคน สามหมื่นนะทุกคน สามหมื่นสองดอก โอ้โห แบบอะไรครับเนี่ย แล้วก็ล้างก่อนนะ ปึ๊บ นี่ครับ skill นี้ก็จะเป็น skill นะครับ ที่แบบแปะพิษได้นะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ค่อนข้างแจ่มใช่ไหมล่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่น arena ให้ดูนะครับผมสำหรับน้องนะ ถ้าเกิดเราไปเล่น arena หรือใครที่มีบอลแสงนะครับ มันเล่นกับ combo แบบนี้ได้เลยนะ แต่ว่าต้องโยน rune ให้มันนิดนึงนะครับ แบบเมื่อตะกี้เลยเพื่อนๆ บอกเลยว่าแจ่มเลยนะฮะ อ่ะ เราไปลองบ้านนี้กันดีกว่าครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาเป็น อ่ะ combo ประมาณนี้เนาะ แล้วผมเปลี่ยนเป็นน้องคาวเกิลนะครับ คาวเกิลธาตุ มืดนะครับผม เดี๋ยวไปลองยิงให้ดูนะว่า จะยิง combo ได้มันขนาดไหนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะโพไซดอนผมมันจะลดเกรดได้หมดหรือเปล่านะ ฝั่งตรงข้ามเป็นธาตุลมด้วยนะฮะ แต่ท่านี้เขาบอกอยู่นะว่ามันไม่ติดแกนซิ่งนะครับ โอ้โหโคตรแรง โคตรแรงเลยหมายถึงไอ้นี่นะ หมายถึงลุงโพมเนี่ยโคตรแรงนะทุกคน อ่ะยิงนะครับผม ปึ้ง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 เข้าไป นี่ครับผม คือมันทำ damage ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่แบบว่าแปะพิษธรรมดานะครับ ท่านี้นะ ก็เรียกว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ เผื่อใครจะไปเล่น โอ้ ตายแล้วไปตีน้องลิซ่านะครับ ขอโทษน้องลิซ่าด้วยนะครับผม ไม่ได้ตั้งใจจะไปตีขนาดนั้นนะครับ นะตัดเกียร์ก่อนนะครับผม โอ้โห น้อง น้องไม่จะตาย <laughs> อ่ะ นี่ผมจะยิงวาน้ำให้ดูนะ ดูชัดๆนะครับทุกคนนะวาน้ำโดนเท่าไหร่นะครับผม เรียบร้อยครับ วาน้ำตายเลยเพื่อนๆ แรงไหมเออก็เป็นท่าเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น monster สามดาวนะครับ แต่ว่า damage ใช้ได้เลยทีเดียวนะทุกคนนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บงานเลยแล้วกันนะครับผม เก็บงานก็คือว่าแบบเอาให้ตายเลยนะ เขามี buff อยู่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะลบ buff ได้หรือเปล่านะครับผม เห็นไหม ขนาดแม่นน้อยนะยังลบ buff ได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ ใช้ได้ใช้ได้นะ แต่ rune อาจจะต้องถ้าทำ damage แบบผม rune อาจจะนี่ต้องต้องมี rune ระดับหนึ่งนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองยิงพิษไฟกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมเอาพิษไฟไปกลางโล่นะ พิษไฟพิษไฟนี่นะครับ พิษไฟผมนะ พิษไฟนะครับ แล้วก็น้อง น้องเขาเกลือมืดนะครับ เดี๋ยวเราไปยิงกันให้ดูนะว่าทะลุหรือเปล่าอ่ะเรากดโจมตีนะครับผม มา leader skill ด้วยนะครับ มาแล้วเพื่อนๆนะครับ ไม่กลางครับพี่ ผมรอพี่อยู่เลยพี่ไม่กลางแล้วพี่ เฮ้ย เฮ้ย นายจะงก skill ไปไหนเพื่อน กลางได้แล้วเพื่อน มันไม่กลางทุกคน เห็นไหม skill หนึ่งยิง slow แบบนี้นะครับผม แล้วก็ skill ultimate นะครับผม เห็นไหม ผมบอกแล้วมันยิงทะลุ buff อมตะได้นะเผื่อใครที่แบบยังไม่ทราบนะ แล้วก็ skill นี้ลบ buff แปะพิษนะครับ นี่ทุกคนเป็นไงล่ะครับ โอ้โห บอกเลยว่ายังแจมนะครับผม เรียบร้อยนะ ก็ ใครที่นะครับผมอยากได้ monster สามดาวหาง่ายๆเนาะ skill ดีๆแบบนี้นะครับ หรือใครที่แบบว่าโอ้พี่ผมไม่มี rune แบบนี้นะ ถ้าคุณไม่มี rune แบบนี้อาจจะใส่เป็น อ่าเซตที่ เอ้าแม่นยำผมหกกับผมนึกว่าสิบเก้า อ่าใส่เป็น rune ที่แบบว่าค่าแม่นยำเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ซ้อมในส่วนของ damage ลงมาเนาะ ก็ตัวนี้สามารถเล่นได้หลากหลายนะครับเพื่อนๆเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับน้องแคสซี่นะหรือว่าคาวเกิลมืดสามดาวนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยเนาะวันนี้ลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม